สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาพนมดงรักนะครับหรือว่า วัดพลาญตาปาดนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านคูสี่แจตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับเงียบสงบร่มเย็นแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับเป็นวัดที่มีความพิเศษจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ความพิเศษของวัดแห่งนี้นั่นก็คือธรรมชาตินะครับที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาแนวบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับและยังมีน้ำตกแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งน้ำตกนะครับตั้งอยู่ข้างๆวัดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับวัดจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชมครับวัดอยู่ข้างๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีน้ำตกนะครับซึ่งไหลลงมาจากบนเทือกเขาทางฝั่งประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เป็นวัดที่สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับร่มรื่นเงียบสงบ และเป็นธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญเลยครับมีน้ำตกอยู่ข้างๆวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือวัดพระลานตาปาดหรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือวัดเขาพนมดงรักนะครับคุณผู้ชมครับพิกัดของวัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านคูสี่แจตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบริเวณรอบๆของน้ำตกกันนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ ที่นี่คือวัดพลาญตาปาดนะครับหรือว่าวัดเขาพนมดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมี น้ำตกนะครับซึ่งไหลมาจากบนภูเขาทางฝั่งประเทศกัมพูชานะครับไหลมา ลงข้างๆวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยบริเวณวัดจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ หลวงพ่อก็เดินไปโน่นแล้วนะครับบริเวณวัดจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับส่วน น้ำตกนะครับคุณผู้ชมครับไหลลงมาข้างๆวัดเลยครับซึ่ง สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับวัดแห่งนี้ครับมีน้ำตกไหลลงมาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูข้างบนครับ เดี๋ยวขึ้น ไปดูข้างบนกันนะครับ ไปสำรวจข้างบนกันนะครับ วัดป่าเขาพนมดงรักนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดสะพาน ทางขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็ สวยงามมากครับที่วัดป่าแห่งนี้นะครับ วัดพลาญตาปาดนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็นวลครับน้ำตกไหลมา สวยงามทีเดียวครับ วัดแห่งนี้สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โห มาฟังเสียงน้ำตกกัน ฝั่งทางด้านนี้ครับ ก็จะไหลลงไปทางนี้แหละครับ ผ่านซอกหินไปทางโน้นนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับที่ วัดเขาพนมดงรักแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูฝูงมดนะครับอพยพไปไหนนี่ ไปเป็นฝูงเลยครับ มันอพยพไปไหนกันครับเนี่ยนี่ครับ เป็นแถวยาวไปเลยครับโน่นแหละครับ มดมันจะไปไหนกันเนี่ยนี่อพยพไป ยาวไปเลยครับคุณผู้ชม โน่นแหละครับ ยาวไปโน่นเลยครับ อาจจะไม่มีที่สิ้นสุดครับ ยาวไปเลยมันไปไหนกันผมก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ ยาวไปเลยครับ โน่นนะครับ ยาวไปโน่นเลยครับ โน่นครับ โอ้